พิธีลอยกระทงธรรมเจ็ดสี พิธีเวียนประทักษิณ สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ครบ สองพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านจบ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในคืนพระจันทร์วันเพ็ญ วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ณ สระเศรษฐีทะเลบุญ เบื้องหน้ามหาวิหารพระมงคลเทพมุนี วัดพระธรรมกาย เต็มเปี่ยมไปด้วยกระแสใจอันบริสุทธิ์ผ่องใส เป็นวันสว่างที่พุทธศาสนิกชนจะได้มาเจริญพุทธานุสติ น้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการประกอบพิธีลอยกระทงธรรมเจ็ดสี โดยหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดโคมประทีปเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่เปลวประทีปจะได้ส่งความเรืองรอง แผ่ขยายสร้างความสว่างไสวจนครอบคลุมพื้นที่ลานบุญ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ในท่ามกลางแสงจากเปลวประทีปแห่งธรรม พุทธบริษัทสี่ได้เพิ่มพูนความบริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยการจุดดวงใจให้ใสสว่าง พร้อมใจปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา หยุดใจไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรึกระลึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกว่าสบาย บุญอะไรที่นึกแล้วง่าย นึกแล้วปลื้ม ให้นึกถึงบุญนี้ก่อน ใจของเราก็จะได้ใสๆ กิ้งเกลี้ยง มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ จะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะ แล้วก็จะทำให้สภาวะกายและใจเนี่ยได้สมดุลกัน ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป มันจะพอดีพอดี
แสงจากเปลวประทีปแห่งธรรม เรืองรองเชื่อมโยงทุกดวงใจจากผืนดินสู่สายน้ำแห่งความบริสุทธิ์ ในช่วงเวลานี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาลอยกระทงธรรม น้อมนำความงดงามสว่างไสวถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พิธีลอยกระทงธรรมคือบุญประเพณีอันงดงามบังเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่มุ่งจะกระทำการบูชาพระรัตนตรัยด้วยจิตที่เลื่อมใส สร้างมหาปีติที่ได้มาเชื่อมดวงใจไว้กับแหล่งแห่งความบริสุทธิ์คือพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บนผืนดิน และผืนน้ำ ณ สระเศรษฐีทะเลบุญ ถูกทาบทาด้วยแสงจากเปลวประทีปแห่งศรัทธา งดงามเรืองรองด้วยกระทงธรรมเจ็ดสี ที่พุทธบริษัทได้พร้อมใจน้อมถวายเป็นสักการะบูชา และเป็นไปเพื่อชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ด้วยการลอยบาปอกุศล ขจัดสิ่งอันเป็นมลทิน คือความขุ่นข้องหมองใจให้หมดสิ้นไป ให้คงเหลือไว้แต่ความรักความสามัคคีกัน มีเป้าหมายมโนปณิธาน มีอุดมการณ์ร่วมกัน ที่จะเดินหน้าสร้างบารมี เผยแผ่แสงแห่งพุทธธรรมไปสู่ใจชาวโลก การหลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อการขับเคลื่อนกงล้อแห่งธรรม ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ได้สร้างมหาปีติกับการได้กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ลอยบาปออกจากใจด้วยการสาธยายมนต์ กล่าวสรรเสริญธรรมะบทแรก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก้าวตามเส้นทางแห่งการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายใต้ราตรีอันงดงามด้วยแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง พุทธบริษัทสี่ยังคงรวมใจร่วมสร้างกระแสทานแห่งบุญให้สว่างไสว พร้อมใจเจริญพุทธานุสติ ตรึกระลึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังความเลื่อมใสส่งไปยังพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ในพิธีฉลองชัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ครบ สองพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านจบ และเนื่องในวันนี้คือวันพิเศษของหมู่คณะ เป็นวันประวัติศาสตร์ ครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี ที่ใครคนหนึ่งได้พบเจอกับคุณครูไม่เล็ก เสียงระฆังทอง ระฆังธรรม จึงดังขึ้น ห้าสิบสี่ ครั้ง ตอกย้ำการสร้างบารมีเป็นทีม เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยนับจากนี้จะมีแต่ความรักความสามัคคี มีเป้าหมายมโนปณิธานและอุดมการณ์ร่วมกัน
สาธุ สาธุ สาธุ